สวัสดีทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิป random นี้สำหรับวันนี้ช่องแม่หมอ Miracle Tarot 444 นะคะ ก็ขอนำไพ่ Oracle นะคะ ที่ชื่อว่า Work Your Light นะคะ ซึ่งแม่หมอก็ได้มีตั้งแต่ปีก่อนนู้นแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งเอาออกมาเปิดให้กับทุกท่านนะคะ ก็อยากจะส่งพลังให้กับทุกท่านเนื่องจากในช่วงนี้เนาะรู้สึกว่าก็จะมีสิ่งที่ทำให้บางคนนะคะ พลังงานตกได้นะคะ ด้วยความกลัวกังวลนะคะ ซึ่งไม่แปลกค่ะที่คุณจะรู้สึกกลัวหรือกังวลเนาะเพราะว่าเราทุกคนมีอารมณ์ความรู้สึก แต่สิ่งที่เราจะต้องนะคะคิดระลึกไว้อยู่เสมอว่าเราจะต้องรักษาพลังงานดีๆของเราไว้ เพราะชีวิตของเรานะคะ เป็นไปตามพลังงานนะคะ ที่เราส่งออกไปหรือที่เรียกว่ากฎแรงดึงดูดนะคะ วันนี้ก็เลยขอเปิดคลิปนะคะที่ไพ่ของWork Your Life นะคะสำหรับเป็นคำแนะนำนะคะ วันนี้พี่ไพ่อยากจะสื่ออะไรนะคะ กับทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของทุกท่านนะคะ นะคะ ไพ่นะคะ The Ever Unfolding Rose นะคะ คือกุหลาบนะคะที่มีการที่บานสำหรับทุกคนนะคะ ซึ่งไพ่นี้นะคะก็เป็นการบ่งบอกว่าเนี่ยโอกาสของคุณน่ะมันได้เปิดรอคุณแล้วนะคะ มันแบบสำหรับคุณคนเดียวเลยนะเนี่ย คือเป็นการที่บ่งบอกว่าคนที่เคยเก็บตัวเองนะคะ อยู่กับความไม่สมหวังนะคะ ในตอนนี้คือช่วงเวลานะคะ ที่คุณจะได้เจอกับความสุขแล้วนะคะ ซึ่งความหมายของไพ่นี้นะคะ ก็เป็นการบ่งบอกนะคะว่าตอนนี้ถ้าคุณเจอความยากลำบากนะคะ จงยอมรับมันค่ะ จงเปิดใจที่จะยอมรับทั้งความที่ไม่สมหวัง เจอความเจ็บปวด จงยอมรับมัน แล้วการที่คุณยอมรับ นั่นคือสิ่งที่ไม่ปรารถนาก็จะถึงทางตัน หมายถึงอะไรคะ คุณไม่จำเป็นต้องหลบซ่อนอารมณ์ความคิดของตัวคุณเอง กล้าเผชิญหน้าค่ะ กล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกว่า crack ในที่นี้คือแบบอยากจะป่นปี้รู้สึกแบบยืนไม่ไหวโซซัดโซเซนะคะ จงยอมรับว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เท่ากับว่าคุณกำลังดับความทุกข์ของตัวคุณเอง เมื่อคุณยอมรับค่ะ แล้วภูมิใจในการที่คุณนะคะ จะสามารถยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นใช่ไหมคะ แล้วเปิดโอกาสให้จักรวาลนะคะ ส่งคำแนะนำส่งมิตร ส่งน้ำใจนะคะ ส่งเขาเรียกว่าแสงสว่างมาให้คุณนะคะ คุณเคยได้ยินไหมคะว่า คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณเจอกับปัญหาแบบ เอ๊ะ แม่หมอทำคลิปนี้นี่แบบ เพื่อจะบอกคุณเท่านั้นหรือเปล่า แม่หมอเชื่อว่าไม่มีใครที่มีความสุขอยู่ทุกนาทีทุกวัน ทุกเวลานะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นสัจธรรมว่าทุกคนเจอเรื่องไม่คาดคิด ทุกคนเจอเรื่องไม่สมหวัง ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเจอเรื่องที่ไม่สบายใจได้ทั้งนั้นนะคะ แต่คุณที่ได้มาเจอคลิปนี้ แม่หมอบอกเลยว่าคุณเป็นคนกล้าหาญค่ะ คุณรู้ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปความทุกข์หรือความสุขผ่านเข้ามาไม่ได้ว่าอยู่ตลอดถูกไหมคะ ทุกขังอนิจจังอนัตตานะคะ ไม่มีอะไรเที่ยงจริงๆนะคะ เกิดขึ้นแล้วดับไปนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องรู้นะคะว่าอย่ายึดติดความที่สุขหรือทุกข์มาไว้นานๆเนอะเพราะสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ยั่งยืน เพียงแค่คุณรู้ว่าชีวิตคุณมาเพื่อมีประสบการณ์ มีความรู้สึกดีๆ กับตัวเองกับคนรอบข้าง วันนี้ได้มาแก้ปัญหา วันนี้ได้มาเจอคนใหม่ๆ สิ่งแวดล้อมนะคะไพ่นี้นะคะ แม่หมอมองว่าอาจจะหมายถึงคนที่กำลังจะเปลี่ยนงานด้วยนะคะว่าคุณอาจจะเจอสิ่งแวดล้อมที่ตอนนี้แบบบีบคั้นคุณนะคะว่าแบบเอ๊ะคุณจะอยู่แบบต่อหรือยังไงเนาะเรื่องเนี้ยแม่หมออ่านจากพลังงานเลยเนาะว่าพี่ไพ่ก็อาจจะบอกให้คุณนะคะ ว่าลองเปิดโอกาสตัวเองเดินไปข้างหน้าหาโอกาสใหม่ ๆนะคะ มองความเป็นไปได้ให้กับชีวิตนะคะ มากกว่าการที่จะย่ำอยู่กับที่เนาะวันนี้ก็ ส่งพลังให้กับทุกคนนะคะที่ได้มาดูคลิปนี้นะคะ วันนี้แม่หมอขอขอบคุณพี่ไพ่ออราเคิลนะคะ ที่ได้ให้คำแนะนำกับพวกเรานะคะ แล้วก็สิ่งไหนที่ดีก็ขอเก็บไปนะคะ ถ้าสิ่งไหนฟังแล้วไม่ค่อยสบายใจก็ปล่อยทิ้งไปในอากาศไปเลยนะคะ วันนี้แม่หมอขอขอบพระคุณทุกท่าน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ